กรับสบายดีไรสวัสด,ดีเด้ดพอพ่อแม,ม,อม่พี่น้องเนาะมืมอนี้ก่ะชนางกมหาหน้าไม้อีกแล้วก็ถ่ายให้พี่ยน้องเบิ่งคือเก่าเนาะว่าชนางไปทางใดมาทางใดพ่อแม่พี่น,อน,าาน้องชนางมหาหน้าไม้มอ่อีกอมเนก็ว่าหน,นาวห่อนๆเนาะพ่อแม่พี่น้องคือน,นี่ก็ว่าพ่นตกน้อยหนึ่งเนาะมืมอนี้ก่ะพากัมหาหน้าไม้อยู่หวยพี่พอะไรพ่อแม่พี่น้องผ่าโรงงานมาไก่เติบเนาะหักมาสามคนแม่ลูกเนาะมืมอนี้ ชานางประมาผเรียวกับประมากับหมเนาะกาชิมาไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก้าเนาะพ่อแม่พี่น้องนางก็ไม่ยังหลายเนาะกับาหารไม้กับไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก้าว่าชานางไปทั้งหนมาทั้งใดชานางประหาไม้พ่อแม่พี่น้องชานางกับภาคทางพญาจีดีพญาจีดีทุกท่านเนาะบ่ว่าแต่ในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมและติดตามคลิปของชาวนางกับฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจชาวนางให้ชาวนางได้เหตุคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปติดตามน้ากันเลยพ่อแม่พี่น้องว่ามันชิได้น้อยหรือชิได้หลายน้ำไม้ก็ได้นางเอกด้วยสบายดีดยยดเห็นอย่างลูกกินข้าวอ๋อละเพิ่นหิวข้าวเพิ่นว่ากินข้าวปั้นข้าวก่อน <laughs> อา้าวเพิ่นเป็นยงไงี้ยสบายดีไหมดูวะสบายดีดย้ยเ <laughs> พิ่นเพราะว่าปลานะ้ำไม้มันจะทั้งพูดเนาะทั้งนี่โอเคปลุกเอ้ยก็ได้สบายดีสบายดีโอ ปลากระมาหาหน้ำไม้พ่อแม่พี่น้องให้น้องกินข้าวเนาะยันว่าน้องเพิ่นอยากเนาะเพราะว่าปลาน้ำไม้เยอะพุ่นแล้วจะนั่งกระชีด้ย่างลงไปพุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละกระเพาะน,น้ำไม้อีกแล้วหากระได้เนาะเลยให้แม่มากชับเนาะแม่เนาะกระบอกใหญ่ไปไหนเนาะกระใาญ่ย,ย,ยู่ ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอยอีดาได้หากระต่อแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องชาวนาแซ่บหนึงไหมแหง่น้องเอ้ยจะไปใช้ลูกสาวกัน แห้งมเอาเฮงอะไรพี่น้องนี่ตัวนี้ก็ได้ละมาจับนี่นะ โลกระไปไว่ายก็รู้วิ่งอ๋อ 看不见医生。 ทันที zoom ให้เบิ่งกระซูม m ไปได้น้องพ่อแม่พี่น้องมันมัวนี่กะอีลาหายแล้วนอนนึงก็เลยเอินแม่มาเอานี่นอนใหญ่เต๋อนอนใหญ่เลยออืใหญ่แห้งพี่น้องใหญ่แห้งพี่น้องโอ้นอนนั่งกะหาิคนเบิดลยวนั่งพี่น้องเนาะ นอนี่บิงบไปพูดบิางพูดนะพูดแม่นอ่น้องน่ะจึงได้เนี่นี่เฮ้ยพูดโอ้ยนาน้องนอนี่น้องพี่น้องเบ่งเลยล่ะใช่เบ่งนี่น้อเพื่อนพี่น้องอยนี้หละแกกินแล้วอ่าเดียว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 ใช่แม่มาซับมาพี่ขอแม่พี่น้องเลื่อยคอยจะนอกนั่งพูดอ่าเลื่อยคอยจะนอกอย่างนั้นใช่ไหมพี่น้อง อีล่า,ลาเห็นนะ้เพ่าเป็นพีน <c oughs> น่น้องกันใ่นาอีลาก็เลยบอกอ้แม่ว่าคือสองหน่อนี่น่อ <c oughs> นี่อู้ยอู้ยพ่อพี่น้องหน่อใหญ่เติบมาก จะพาจกได้เฉียบเร็วๆเนาะจิจกไวเฉียบเร็วๆเนาะโย่ข่อยฟ้าเนาะเอ้าวก็ให้เอื้อยนี่นอี่น้าวก็ไม่ให้เจ้าวให้เอื้อยไม่ใช่หุ่นข่อยนี่พ่อแม่พี่น้องนอนใหญ่เต็มนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องน้องใหม่ชาวนากระไรในประมาณนี่แหละหากับอีเฉลี่ยคนไม่มาเนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง มันอึดอึดแทอึดว่าน้ำไม้เบิ้องน้ำไม้นางหมวยนี่เปิดดูละเออก็ถือว่าน้ำไม้นี่มันมันปบไรไปไแม่พี่น้องวันนี้ฮะเป็นได้น้ำไม้ชำนี้ฮะถือว่ามันปบไรแล้วปกติฉันชิบไรชำ้มนี้นะน้ำไม้นี่ถือว่าโอเคนี่ฮะอือชันนังได้ชำนี้แหละประมาณนี้แหละพ่่อแมพี่น้องวันนี้เราจะนา่งกันสีมื่อแล้วไปลุกไปเนี่ย พี่ลูกพี่ทานเอาเฉียมเด้อมามามาพี่เด็ดเด็ดแจ๊กแจ๊กมองแล้วพ่อแม่พี่น้องพี่ชาวนากับปเบิ่งมองเนาะไปย่างเนาะเด็ดเด็ดแท้โอ้โหมันกระเสียงมันกระชีดังแน่เนาะเพราะว่าเสียงลมพ่อแม่พี่น้องปุูกแบบว่าที่แหละปุ้นแหละชาวนาเลาะมาเถอะ่อ เหี่ยวคืนมาพี่โอ้าชาชนางไปไก่เติบแบบไพี่น้องไปห้องต้นอับ่ได้ชนางกลับคืนมาห้องทา้งในอีกเนาะไปช่องบ่อนมาเนี่ยไปไม่พี่น้อง,องน,ำน,งนองทำไ,ไ,ไม้กับช่างมันอึดมันแบบม,แบบมันแห้งบนบตนัตกเนาะตกก็แบบว่ามันบัวทว่าบัวถึงนะบนตกบนบกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบานชาวนา เสียงลมมันกระชิดังแน่ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องชนะชิลีกับแล้ววะเนี่ยชนะชิลีกับรถแล้วพ่อแม่พี่น้องนกกชนะกระชิปิดกล้องไว้ก่อนเนาะโอ้โฉพน้องเนี่ยเสียงลมมันกระยักแห้งแน่เน,น,น,นาะเนาะน้ำไม่ชนะอะไรอยู่ นั่งชิขายนั่งชิกลิรือว่ากระข่าวกระโปงอย่างนี้เลยเ <c oughs> หาหน้าไม่มาไว้กินบ้าเยอะขายบริงอนเจ็ดสิบสงชิขายแล้วกันชิโป๊ชิแก่งน้ำพี่น้อง ขายบ่ล่าแนวกลิ่นน่มินะว่าเป็นอยากต้มใ่ต้มกินไปงเฮียนนี่มันไม่แนวกิ่นขายแะไรก็ยังชได้ชื่อแนวกินเนาะต้มกินเนาะนี่น้ำไม้น้องมวยพญามารออกมาอยู่กระถงปกน้องอันนี้น้ำไม้ชาวนางกับนไม้อีน่ะสองคนอันนี้ไม้ nah. น้องมวยยังมารออกมา เได้อเนี่ยเลยเมื่อนี่เลยเห็นไดโนมายแต่ละสี่อันนะแต่ละสีอันไดโนไม่ชงชำเน่งเมนี่ยล้วถือว่าเออจะได้ลายอยู่พี่เนาะนี่ไดโนไม่ชงนกมันเมอยเพิ่งกินน้ำปั่นเนาะเมื่อยแฮ่เผมหยงผมหยงมาเลยหานอ้อย เนาะพ่อแม่พี่น้องเจ้านางก็มาแต่หาขายน้ำไม้เรียบร้อยแล้วเนาะแต่กระชิแบงให้อีละเพื่อนถือไปซื้อกินยุงเฮียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเจ้านางกะหาเงินพะไรให้ลูกไปยุงเฮียนเนาะนางกระิให้เพื่อนน้องมวยเพื่อนกันคือว่าหู้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไวรุ่นเขาเนาะกับกระซือบัตรเติมเงินโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องหาได้ก็ะไรกับไปเอาเบิร์ดแล้วเอาน้ำแมมกับก็เอาพุละสิบพัน ชิบพันกีบพ่อแม่พี่น้องชงคนเออน้องแม่ก็ที่ให้สิบพันกีบเอาละขอบใจนี่แหละจะนั่งกัจิคอจบคลิปเนาะอันบอกว่ามันฮอนแดด่อแมพี่น้องจะนั่งก็นยังมุดโ๊ดหมวกเนาะจะนั่งมากแต่ครายน้อ้เนาะนางฮอนแดดเฮงปุ้มพี่น้องเอามานั่งจบคลิปน้นกันแล้วไปทั้งได้เจ้าไ <laughs> อเป็นครับบึ่งวาเออวะ นี่น่ะเพื่นมาแต่หาหน่อไม้แต่ยังเบื่ออาบน้ำเลพ่อแม่พี่น้องเพิ่นปอกหน่อไม้สิแกงน้ำเอื่อยเนาะชะนางกับมาแล้วชะนางกับเอาน่อไม้ใช้ถุงใช้ยางชะนา่งกับปเลาะขายพ่อแม่พี่น้องวันนี้เลยเลาะขายกลับมาแล้วกันที่ให้ลูกอาบน้ำอาบน้เนาะฉะนางกันที่แกงหน้าไม้ต่อเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแบบชุ่มมันบางงามเลยฉะนางกับแกงเนาะชุ่มน้ำงามแลวก็ไปขายพ่อแม่พี่น้องเพืดอย้อนเนาะอวันนี้ฉะนา่งกับสิคอจบคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ผมให้ย<จ>ังลายก็ถ่ายให้พี่ยานนองเบิงคือเก้าว่านช่างไปทั้งใดมาทั้งใดเมื่อเนี่มันเป็นวันอาทิตย์เนาะแขกน้อยเพิ่งกับไปไปเฮียนผมี่น้องก็เลยพาเพิ่นไปหาหน้าอีกไปเพิ่นสามคนแหละเนาะเสียงลมพัดมันกระชิดังแน่พ่อแม่น้องแบบบ้าบ้าแล้วเนาะขอโทษขอไปด้วยพ่อแม่ี่น้องคลิปนี้ชั้นนั่งกระชิ่คอจบไว้ชํานี้เนาะเพราะว่าถ้าติดตามอีกคลิปหน้าชนาั่งกระชิพาพเมื่อไดีเมื่อไงจะดีทุกทุก่านเนาะ ประวันในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมและติดตามคลิปของชาวนากระฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลัาางใจชาวนางในเดอรพ่อแม่พี่น้องต่อไปชาวนาว่าพิษชาวนางกขอโทษขออภัยน้องพ่อแม่พี่นออ้องเด้วจะที่บ้านยังกระฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแม่นางเนเดอให้ผ่านเร็เรวๆเนาะกระฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ละกับแม่นางเราโดยวันนี้ไกลละกับแม่นางกับชิด้ลากล้องไปแล้วเนาะจะถาติดตามอีกคลิปหนาเนาะ อ้ากจะนังกับชิคอจบคลิปเนาะพอแม่พี่น้องก็ทาติดตามอีกคลิปหนาเนาะชิได้ลาไปแล้วพอแม่พี่น้องค่ะสบายดีด